แต่ไปต่อกับชายชาตโยดมนะคะ ปีหน้านี่เป็นปีรุ่งเรืองของเขาเหมือนกันนะ ไหนจะได้เริ่มต้นชีวิตกับแฟนเขาวิกกี้สุนิสาเจตค่ะ ไหนจะได้รับหน้าที่ใหม่ ผู้กำกับละคร
สั่งสมประสบการณ์ด้านงานแสดงมานานกว่า 10 ปี ตีบทแตกกระจุยตั้งแต่บทเจ้าชายยันชาวนานะคะ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มชายชาตโยดม ก็พร้อมเลื่อนขั้นเป็นผู้กำกับแบบเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ โดยได้โอกาสจากผู้จัดรุ่นใหญ่จิมมยุรฉัตรให้ทำละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องตะวันฉายในม่านเมฆจับพระเอกเคราเสน่ห์บอยปกรณ์มาปะทะบทบาทกับสาวแต้วณฐพร งานนี้ผู้กำกับป้ายแดงก็เลยต้องเร่งหาข้อมูล และขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ในวงการ เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเปิดกล้องในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ใจก็ไปถามแบบหลายคนไปถามพี่ออฟไปถามคนที่เรานับถือ ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าแบบมันมีขั้นตอน 1 2 3 อะไรยังไงเวลาทำเขาบอกว่าทำไปเดี๋ยวก็รู้เอง <laughs> อะไรคือใจอยากเริ่มวันนี้เลยอ่ะจริงๆจะได้รู้ว่าแบบมันต้องทำยังไงมันต้องเริ่มยังไง แต่ว่าคือตอนนี้เหมือนเป็นการแบบเฝ้ารอเฝ้าระวังอยู่
นอกจากกำลังจะเริ่มต้นหน้าที่ผู้กำกับแล้วนะคะ หนุ่มชายก็ยังไม่ลืมบทบาทว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่งเตรียมงานแต่งกับหวานใจวิกกี้สุนิสาไปได้เพียงครึ่งทางเท่านั้น เพราะต้องเอาเวลาไปลุ้นกับสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งเกือบทะลักเข้าท่วมเรือนหอย่านวัชรพลค่ะ
จริงๆแล้วโชคดีถือว่าโดนน้อยสำหรับหมู่บ้านไทยนะเพราะว่า เขาก็ช่วยกัน ระดมเอาเครื่องสูบมาแล้วก็มาสูบรักษาระดับไว้ไม่ให้มันเข้าไปในตัวบ้านโล่งใจเพราะว่าจริงๆแล้วก็เตรียมที่จะโดนหนักอยู่แล้วแต่ว่าโชคดีที่โดนน้อยน้อยมาก
ถือเป็นอีกคนที่โชคดีรับปีมังกรทองเลยนะคะ เพราะนอกจากได้เริ่มงานใหม่ๆแล้วก็ยังได้เริ่มต้นชีวิตคู่ให้หลายคนอิจฉากันด้วยละค่ะ